มื้อนี้สิสแต็กให้มันหนำใจไปเลยเฮ้ยเรียกร้องกันเข้ามาดีนัก ซอยจุซอยจุซอยจุป่านบ่เคยสแต็ก สวัสดีครัับมื้อนี้กลับมาพบกับรายการ
สวัสดีคร บ SUPER SATAK ครับผม
เรียกร้องกันมาเยอะมากนะครับ
ครับ
ว่าอยากให้สแต็กแบบผู้ดีหน่อยก็เลยพูดไทยแหน่นะครับ อยากให้กินเบิ้งสแต็กเบิ้งแซ่บๆชวนกินชวนดื่มชวนกินเขาแน่เจ้าย่าจะกินแบบพิสดารให้คอยหากค่าพระเขาหลาย
แม่นครับ
มื้อนี้ก็เลยจัดเลยนะครับเรียกร้องกันเข้ามากซอยจุ ซอยจุกินแบบใดนะครับสิกินให้แซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับมื้อนี้ ไปเอาค่าเขียงมาเลยมื้อนี้ อีหลีบ่ได้ตัว ค่าเขียงมาเลย
ดีแท้อยู่อันนี้
จากหัวปอดมัน
หาน เจ้าต้องสีเบิ่งดิ
พี่ของแท้
โอ้ย
ใจเย็นๆได้เนี้
สิน
ยมา เมื่องวดแท้ๆกับว่าเนี่ยเสียเว้ยได้เนื้อเสียมา ได้สันในมา
โอ้
นะครับบอกว่าขอเครื่องในได้บ่ได้ผู้อื่นก็บ่ได้สแต็กตัวแล้วว่า ก็เลยได้มาซ้ำ นี่ ขี้ทีแห้ง
โอ้
นี่ ขอบกระด้ง อ่ะ เอามีดมา แต่เดี๋ยวขั้นตอนแรก อันนี้ดีแท้นะครับอันนี้ดีแท้นะอันนี้ของข่อยเอง
ดูยังไง ดูสิเลอ
มัน เตะปากคนใด
โอ้ <laughs> เมื่อคำน้ำเมาเลยค่อยก็ได้
ปรุงแจ่วก่อนนะครับปรุงแจ่วก่อนนะขอปรุงแจ่วก่อนนะครับ ความจริงนี่การเฮ็ดซอยจุอย่าใส่เผ็ดแต่ว่าข่อยมักเผ็ด
คอยกระบอกมักเทสเด้
เขาบ่ให้ใส่เผ็ดหลาย
เอานี่เสื้อนี้ก่อนนี่
มันค่อยสิสดน้ำโกกๆได้อันนี้ขอครูว่า ปิดไว้ปิดไว้มันสิชืด
โอ้ยเป็นทีเด็ดอันนี้อย่าฟ้าวเสือ
ใส่ได้คือเก่าล่ะ ทำทาว่า
เบาเบา
มันก็สิแซ่บ
เบาเบาเบา
บัดนี้สูตรข่อยบัดนี้ สูตรข่อยใส่อันนี้นำเด้มันค่อยสิเหนียวตุ้ยตุ้ย
เบาไปแล้ว
ไผบ่ใส่กะ เอาไปใส่ลองเบิ่งเด้อสูตรใส่น้อยนึงให้มันหอมๆ บาดนี้เฮาจะฟ้าว เฮาใส่ดีก่อน ดีแท้เลยเด้
เป็นตาคมอำลำขนาดเนาะ
น้ำปลาใส่ทีหลังเพราะว่าหยังมันก็สิฮู้เอาหั่นผักหั่นผักหั่นผัก ผักมาหั่น โอ้ยอยู่มีประโยชน์ตัวนี้
เคียงอยู่ฝั่งเจ้าพู้นเนาะ เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยบักอันน้อยๆนี่บ่มีประโยชน์พู้นนะเคียงอยู่ฝั่งลาวพู้น
ว่าบ่บอกบ่นั่นบ่เตรียมพร้อมบ่อีหยังเนาะ
โอ้ย
บ่ใช่หลายดอกกินแก้มเอาก็ ตัดข้าวตัดหยังได้ เดี๋ยวมาตัดข้าวนี่จักสิกินเฮ็ดหยังเนาะ จักสิสแต็กเฮ็ดหยัง
เบิ่งสีนะ
ก็สิกินความคาวมันนี่
ก็เป็นสีเขียวอะ
โอ้ยแน่นอนแท้วะ เหนียวตุ้ยๆได้บัดนี้เบิ่งเด้อ นี่แข็งแม่นบ่ มันแข็งแม่นบ่
แค้นครับ
มาของแท้อยู่นี้
เคยมาเจอก็ครับอันนี้
ขี้
ขี้เพี้ยนะครับ
ขี้นี่ล่ะ
ขี้ซื่อๆนี่
หนาวบ่ หนาวบ่มันหนาวบ่
หนาวอากาศดีบรรยากาศดี
เสียงลมเข้าก็ขออภัยนำ FC ทุกคนนำเด้อครับลมอยากแฮงมื้อนี้ ก็เจ้าว่าสิเข้ายามหนาวค่ะ เห็นแต่เว้าแต่เดือนก่อนแล้วเข้ายามหนาวบ่หนาวจักเทื่อ
เออ เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
โอ้ เขียวเต๊อะเลย เสิร์ฟมาเลย
ใส่ไปเลย อันนี้บ่ถิ่มบ่ได้เด้อันนี้
มุมแล้วนะ
อันนี้มึงใส่กูม่วมฮอดยางพุ่นบ่ อีปอบ นี่
โอ้
เขียวย่วงเขียวยุ่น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  เหนียว เอาขี้กับ บี ต้นหอมผักชีแหน่ ใส่นำกันจ้ะ
เดี๋ยวขอซิมบ้างเนี่ย ขอซิมเนี่ย
ใส่น้ำปลาก่อน โอ้ยถ้วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่ใครอยู่บ่เผ็ดปานนั้น
เหนียวเห็นบ่มันเหนียวใส่อันนั้นเหนียวใส่กับขี้พร้อม
เฮ้ย ออก
นี่ขมแสบเถอะวะนิดหน่อยนะ มาบาดนี่
ละตั้งให้ละ
นี่เนาะ อันนี้เนาะ
ปล่อยเดินมานะครับ ชิมอีกรอบนึง
กินบ่
มันยังจางอยู่นะ
จางอยู่หน่อยนึงเนาะ
อีกหน่อยนึง พอ
มันเป็นโรคหัวใจเด้
เฮ้ย เว้าไปแล้ววันนี้ มันเป็นโรคตับหั่น
เหรอ มา เอาไหนก่อน
นี่
เดี๋ยว ขอชิมก่อน ขอชิมก่อน เอา บางนิดหน่อยนี่ เอา
ขอบคุณครับ
ชิมเบิ่ง
โอ้ย ตับสดๆ เลย
พี่น้อง พี่น้อง คำแรกแหกหมาน ใส่ขี้ ใส่ขี้ ใส่กระพันตับ
หวานจ๊วย
อุ้ย ใส่ขี้พันตับ คำนี้เป็นคำที่ เอ้ย พ่ออีแม่
ป๊าด เสียงอะนะ เอาสักอีกหน่อยนึงก็ได้นะ เพราะว่า พอ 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 เอามาพี่ เอามาพี่ ขออนุญาตเปิดติ๊บข้าวเด้อครับ โอ้ย ข้าวก็ฮ้อนๆ เปิดเหิงบ่ได้ จนมันแห้ง
เอาหยังก่อน อันนี้สันได้ เอาสัน
เอาสันก่อนก็ได้
สันก่อนเนาะ
ไว้นี่ก่อน นี่
เสียงก่อน เสียง สันนี่มันพลอยอยู่แล้ว บ่ต้องห่วง
มันแต่ก็
มันพลอยอยู่แล้ว
มันพลอย มันพลอย มันคือเตอ
มันพลอยนี่แหละเนาะ มันกินได้เบิดสันนี่ แม่นมันสิมีเอ็นมีหยังมันก็กินได้เบิด
ไปย่างมันก็สิแซ่บนะครับ อันนี้
ย่างมันบ่ปานใด แต่ว่าย่างต้องเสือตัวเนาะ
โอ้ มันเป็นพยาธิเหรอ
เอา หยิบเลย
โอ้
อย่าตีสแต็กไป
โอ้
มีดทับไปก่อน
เอานี่ คำเข้าเยอะๆ เลยนี่
ไป สแต็กได้ สแต็กเอา เบิ่งคะน้าบัดนี้ อีพ่ออีแม่ ให้มาหน่อย แต่ว่าบ่เป็นหยัง คะน้า คะน้า ใส่ โอ้ย คำจังซี่เลยนี่ เอาจังไงบ่คะน้า ให้คำน้อยๆ พอ ตอนเดียว เอา ชิมเบิ่ง
นะครับ
ค่อยๆ กินไป บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องรีบเร่ง
โอ้ คักขนาดครับ รสชาติเมื่อกี้นี่
คะน้า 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 อยู่ตุ้ยๆ
ใบแก้มันกินได้ยังครับอันนี้
ได้อยู่เนี่ย มันข้าวกินแล้วเยอะไปเลย ใบแก้
มันสุดยอดอีหลีเด้ เนื้ออันสดๆ เนี่ย มันแซ่บอีกแบบนึงนะครับ มันบ่คือกันเนื้อเขาเจ้าอันเป็นไปเฮิ่งๆ นะครับ
เออ กินเบิ่งเด้อ เจ้าอยู่ลองจากเลยอันนี้
นี่ครับ เนื้อเสือครับ
อย่างว่านี่ล่ะ
เนื้อเสือ
บ่เสีย บ่เสีย
โอ้ย
ไปเดี๋ยวเจ้ากินเบิ่ง เจ้าสิรู้สึกว่า เอาให้สองคำ
โอ้ย ขอบคุณครับ เอาคำแรกจะฟ้าวเสือเขา ลองซิมเบิ่งสดๆ ก่อน
อย่าไปเน้นเขาหลาย มันจะอิ่มก่อน อันนี้เนื้อเสือพะนะ เนื้องัวกับบ่ว่าเนื้องัวเด้ โอ้ สุดยอดเลย
สุดยอดเลย ใส่คำเข้าน้อยๆ
สุดบ่
สุดยอดครับ
ลมหนาวเริ่มมาแล้ว อ๋อ นี่มันค่อยๆ เนาะ
แม่นครับ
ก็เดี๋ยว เอา ให้ตับหน่อยหนึ่ง
โอ้ แต่ผู้เจ้าละกินอันนี้ มันสุดยอดขนาดอันนี้
ลมหนาว ประเทศซาบ่เคยถือหลังจากคือเอาเขาออกแล้วบ่เคย ฝนตกห่ำเขาแบบพายุเขาจังเทื่อ เป็นร้อยปีหรอ มาปีนี้อ่ะ เอายังนี่เลยของมัน
เอาเสียตอนน้อยๆเนี่ย
เจอตอน <laughs>
ตอนเมื่อกี้มันยำบ่ขาด
เอานี่เอา
ขอบคุณครับ
ของแสบก็ดอกมันมาหย่ำบ่ขาดอยู่
กลืนลัดเลยเมื่อกี้นี่ครับ นึกว่ามันสีนุ่มๆสะดอก
บักพร้าวมันเนี่ย
ยำเข้าไปเขาว่า
เอา เป็นไง
แข็งกึกเด็กอยู่
เอานั่นละ
ได้กลืนลัดเอาละคายออกกับยางกับเจ้าขี้เดียด สวนคักๆเลยเนี่ย
ครับบ่
สุดยอดครับ
เอา เอา
โอ้ยมันแซ่บอีหลี
ทำท่าแสบคือ
แซ่บอีหลีครับ
มาได้กินข้าวกับขี้เพี้ย
กินไปกินมามันเผ็ดบัดนี้
ตากล้องกลืนน้ำลายเอียดเอียดอยู่ตากล้อง
ท้องห้องกักๆเลย ท้องห้องแล้ว ไปหิวข้าวกัน
ตอนหน่อยของเจ้า ค่อยแซ่บนี่แซ่บเสื้อข่อยเนี่ย เอาก็ลงบ่ คันแท่หน้าบ่
เอาหน่อยนึงครับ
คันแท่หน้าเอาหน่อยหนึ่งเอา เอาแท่หน้า
ครับ โมมลึดเลย
ขนมบางก็แซ่บ กินโพดกินโพดเขา
ฟุกคือรอแต่ว่าในกล่อง
อะไรครับ เป็นกล้องบ่ครับ กล้อง
มาพี่บัดนี้
ผู้ใด เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ มีเสน่ห์เป็นตาขี้เดียด
โอ้ย เห็นไหม
เนาะ
เสือบ่วงแม่ เสือบ่วง
บ่ บ่
ไปยอดตาไก่ซ้ำหา
อะไร นี่กู
ผ้าขี้ริ้วเนี่ย
กินนำบ่เนี่ย
กิน กิน
มีขี้เด้
กิน ค่อย แต่ข้อยอันบ่เคยมานี่ครับ ข้อยบ่เคยกินเนื้อ ได้กินอยู่ครับ บ่กินหลาย พ่อแม่บ่พากิน มาอยู่นำลาวเขาว่า เอานี่ เอานี่ นี่ กินเบิ่ง ลองเบิ่ง จนคุมื้อนี่ละแซ่บ
คือบ่ทักนี่ล่ะ คือให้หน่อยแท้เมื่อวานเนี่ย เอ้า
ขอบคุณครับ ขาแต่เว้าอยู่ ขาแต่เว้านำอันเพิ่นอยู่
อุตส่าห์สิให้เล่นมุก ตับเบิดแล้ว บ่มีพันแล้ว 30 กลีบ ยังเกาะ แต่มันอยู่นำเล่ายังเกาะ
กินแต่เนื้อ กินแต่ซี้น อะไรบ่เคยกินก็เคยกินนะครับ
ไปวางกัน
บ่ มาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต อะไรบ่เคยได้สแต็กนำลาวก็ได้สแต็ก
พ่อแม่ของฮู้อยู่บ่
นี่แหละ เราฮู้แต่เฮิงละ
ฮู้วางไหน
โอ้ย เราปานนี้บ่ฟุกเราอะ เราคือสแต็กปลาหันเหรอวะ กูรีตัวมึงดิ บางคลิปเราบ่ บางเทื่อ เราเห็นค่อยห้าเราจะคลิป มาถ่ายนำเรามามือหัน โอ้ย อ๋อ ไม่เพื่อเห็นกับเพื่อก็อยากฮะ อีหลี
อย่ามาบูลลี่กัน เขาต้องแซ่บ
อีหลีครับ อันนี้ แต่ก็เซาฮากแล้วล่ะของมื้อนี่
บ่ แซ่บพร้อม แซ่บเสย
แซ่บเสย
พ่อแม่เข้าบ้านอยู่บ่
คือเข้าอยู่ เขาอยู่น้อยนึง
ไทบ้านคือสิบ่ได้เบิ่งดอกเนาะคลิปพวกนี้เนาะ
โอ้ยลองเบิ่งแล้วโอ้ยแล้วคือสแต็กได้พ่นน่ะ
เว้าบักใดเว้าสิตบปากมัน
หมดบ้านเลยผู้ใหญ่บ้านยังเว้าเนาะ
ตบบ่ได้ดอกสิถืกตีนเขา นินทาไทบ้านก็เสริม ไทยอบ้านก็เสริม
ครับ
ท่าอุเทนนครพนม
ยามใดสิอิ่มก็ว่า
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เป็นนักร้อง สิฟ้าวเฮ็ดเพลงให้
เพลงเตอครับ
เดี๋ยวมันสิเซาร้องเพี้ยนนะ
ฮะ
เดี๋ยวมันสิเก่งแล้วมันสิเซาเพี้ยนมันสิบ่ได้
อาจารย์โปรดิวเซอร์เขาว่าปลาเลยแล้วเขาสิอิ่มเราอะ มันอยากเข้าแล้ว
เบิ่ง
นี่กินดิบเลยเนี่ย บ่ซื้อเข้าแล้ว
มึงสิแน่ กูจะแตกมึงสิแน่ อย่าบังคับนะกูจะแตกแบบประหลาดประหลาดหลาย เนาะ
จ้า
สวัสดีครับ เต้นให้เบิ่งแหน่แล้ว เล่นแอวให้เบิ่งแหน่แล้ว เล่นแอวเนี่ย เอ้ย เอ้ย ลูกผู้ใดเนาะ เป็นตาอ่อนซ้อนแท้วะ อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง
แอวหวานบ่พอนะครับ แก้มผมก็หวานคือกัน
หวาน ไป ไป เซา เซา กูสิฮากออก แต่ต่อไปจะมาเก็บเอา เราเซา กูอิ่มแล้ว นี่น้ำมากินแหน่ สุด สุดเท่านั้น ออกไปล่ะ เฮ้ย น่าเกลียด น้ำดิบบ่เนี่ย
ดิบ ดิบ โอ้ย น่าเกลียดหลาย
เยี่ยมใช่ไหมพอดีเลย
ไป เอาละ โอ้ย โอ้ยเนาะ มันพริกก็บ่บอกกูเนาะ สิหาว่ากูมักย่องแกล้งเด้เนาะ มันพริกอีหลี นี่ นี่ มันเอามาเฮ็ดหยัง นี่ดอก
โอ้ยล่ะ สมพื้นเจ้าแล้ว โอ้ย ไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.